คลิปสั้นๆนะครับ ก็จะมาพูดในส่วนของการแลกคลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็มีคนเข้ามาแบบว่ามาถามว่าทำไมแลกคลิปต้องดูเวลาถึง สอง นาที สามนาทีผมบอกแล้วนะครับ ก็คือถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับ ผมทำไว้ให้นะครับ ก็มันต้องคลิปก่อนจะทำคลิปแบบคุณต้องรู้ว่าเป้าหมายของคลิปคุณอะเสนอด้วยนำเสนอกับบุคคลกลุ่มใดนะครับ และมีคุณภาพมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็อยากจะให้ทำให้มีคุณภาพแล้วก็เจาะไปในกลุ่มเป้าหมายของคลิปนั้นๆนะครับ แล้วก็ในช่องของคุณก็อย่าทำแบบว่าหลากหลายแนวไหมนะครับ ก็อยากให้ทำได้แนวใดแนวหนึ่งไปเลยนะครับ จะได้เจาะจงกับคลิปของตัวเองแบบช่องของตัวเองจะได้รู้ว่า เออแบบช่องเนี้ยเป็นช่องสายเกมนะ ก็คนก็จะเข้าไปในส่วนของช่องของคุณเลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าโอ้ยหลากหลายแนวเลยไม่รู้ว่าช่องนี้ว่าเขานำเสนออะไรแล้วเขาก็จะไม่จดจำไปว่าช่องของคุณอะเป็นช่องอะไรนะครับสำหรับเทคนิคอีกวิธีการหนึ่งที่ผมก็อยากจะแนะนำก็คือทำ card นะครับทำ card ไอตัวข้อความครับ ข้อความที่ขึ้นทางด้านด้านบนเนี้ยครับ ข้อความที่ขึ้นด้านบนเนี้ยครับ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นให้นะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้การติดตามการดูวิวการเพิ่มวิวนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แต่อันนี้ต้องใช้ในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับในการทำนะครับ แล้วก็ในส่วนของ end screen ด้วยนะครับคำว่า end screen หมายความว่าไง สามสิบ สุดท้ายอ่ะจะมีโลโก้ขึ้นหรือมีคลิปของเราขึ้นหรือตัวอย่างคลิปต่อไปครับ ใครที่สนใจหรือว่าอะไรก็จะมากดคลิปตัวนี้นะครับ แต่ปันเอ่อแต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการทำในส่วนของ end screen ก็คือมาแสดงเมื่อ สามสิบ วินาทีสุดท้ายเพราะนั้นเมื่อคุณจบแล้วอะไรแล้วนะครับ ให้ทิ้งพื้นที่ว่างไว้สัก สามสิบ นาทีสุดท้าย หรือว่าทำภาพว่างไว้สัก สามสิบ สุดท้ายนะครับ อย่าอย่าเพิ่งให้คลิปมันเล่นจนจบนะครับ เพราะว่าไอตัว pop up ไอตัวคลิปตัวอย่างคลิปมันจะขึ้นมาบดบังเนื้อหาที่คุณจะนำเสนอ สามสิบ นาที สามสิบ วิสุดท้าย ซึ่งเป็นบทสรุปของคลิปนะครับ อันนี้ผมขอแนะนำไว้นะครับในสอง สองเรื่องนี้นะครับ ก็คือทำ card ที่อยู่ด้านบนนี้แล้วก็ end เอ่อ end screen นะครับสำหรับเพิ่มจำนวนผู้ติดตามในส่วนของเว็บไซต์เอ้ยในส่วนของคลิป YouTube นะครับ แล้วก็การเพิ่มผู้ติดตามก็ไปดูที่คลิปของผมที่ทำไว้ให้นะครับ เพิ่มผู้ติดตามแบบถาวรนะครับ ผมทำไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นตรงนี้แหละ ขึ้นตรง card ตรงนี้แหละทำยังไงให้ มีคนติดตามแบบถาวรนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าเกิดมีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะนำมานำเสนอนะครับ แล้วก็อย่าลืมคลิปไหนเด่น คลิปไหนดัง คลิปไหนดี ผมจะไปส่องที่คลิปที่ช่องของคุณ แล้วมาเจอกันในรายการส่องช่องคลิปครับสำหรับวันเอ้ยส่อง Channel นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ